ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ลักษณะของผู้ไม่ประมาท จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนา หน้า 123 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 18 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 23 หน้าที่ 327 ข้อที่ 170 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลา เคี้ยวข้าวคำหนึ่ง แล้วกลืนกิน เราพึงมนสิการ ถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราควรทำให้มากหนอ และภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลา หายใจออก แล้วหายใจเข้า หรือหายใจเข้า แล้วหายใจออก เราพึงมนสิการ ถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราควรทำให้มากหนอ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านี้ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลาย จักไม่เป็นผู้ประมาทอยู่ จักเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล